เพื่อนๆครับวันนี้ผมไปอ่านเจอ Facebook มาเจอร้านอาหารร้านหนึ่งอยู่ตรงแถว พุทธมณฑลสายสามนะครับก็คือข้ามถนนมาปุ๊บจากถนนเพชรเกษมเข้ามานะครับข้ามสะพานสูงเข้ามาตรงตรงตรงไปเจอไฟแดงเล็กอยู่ซ้ายมือชื่อร้านกินพริกแน่นอนคือถ้าเขาบอกว่าเขาชื่อร้านกินพริกเขาก็ต้องมีสิ่งที่แน่นอนก็คือพูดง่ายคือต้องเผ็ดต้องอร่อยและพริกที่นี่ต้องเจ๋งเพราะฉะนั้นวันนี้เลยแวบมาลองดูกันว่าไอ้คำที่ว่ากินพริกเนี่ยแน่นอนแค่ไหนแต่ก่อนจะกินพริกอันนี้เลยอันนี้ แตงโมปลาแห้ง มันหากินยาก ถ้าคนโบราณเนี่ยรุ่นผมเนี่ยแน่นอนคือไม่ใช่สิ ไม่ได้แก่แต่คนรุ่นเดอะอย่างพวกเราเนี่ยอันนี้คือมันแทบจะไม่มีให้กินเลยนะไอ้แตงโมปลาแห้งเนี้ยปลาป่นเนี้ยมันเป็นอาหารที่เขาเรียกว่า ตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่เราเพราะฉะนั้นต้องลองเดี๋ยวเรามาดูว่า เขาชื่อว่ากินพริกเนี่ยกินพริกได้จริงหรือเปล่าและอร่อยจริงหรือเปล่าเดี๋ยวลองชมกันครับเดี๋ยวสักครู่ ตอนนี้อาหารก็ทยอยกันมานะครับแล้วก็สิ่งที่อยากให้เห็นก็คืออันนี้คือแกงคั่วปูนะครับคือคุณดูเนื้อสิคือมากันแบบคือเนื้อเป็นตอนๆนะครับไม่กินนะยังไม่กินเดี๋ยวรอกิน รวดเดียวรวดเดียวและอันนี้คือผมบอกเชื่อว่าหลายๆคนในรายการทีวีเกี่ยวกับการปรุงอาหารเนี่ยก็จะมานั่งคุยกันว่าเฮ้ย เชฟชอบทำมันคือแกงรันจวน แอบไปขโมยคุยกับเชฟเชฟบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันก็คือแกง น้ำแกงมันเหมือนน้ำพริกกะปิเพราะว่าเมื่อก่อนเวลาชาวบ้านชาวต่างจังหวัดเนี่ยกินน้ำพริกกะปิเหลือเนี่ยก็มาผสมน้ำแล้วก็ทำเป็นแกงแต่ปัจจุบันก็คือตั้งใจทำกันมาเลยมีเครื่องปรุงมีอะไรเต็มที่ซึ่ง แกงรันจวนเนี่ย ก็นี่เลยก็คือเครื่องแน่นๆแบบนี้เลยแล้วก็ได้ถามเจ้าของร้านแล้วตะกี้ได้คุยกับเชฟ นะครับก็คือเขามีร้านเนี้ยเขามีหุ้นกันสามคนแล้วก็แต่ละคนก็คือเป็นแบบไม่ธรรมดาคือจบปริญญาตรีคือแล้วโดยเฉพาะเชฟเนี่ย ก็คือไป take course คือจบปริญญาตรีเสร็จไม่พอไป take course ที่ดุสิตธานีเกี่ยวกับเรื่องทำอาหารแล้ว crazy เรื่องสมุนไพร อาหารไทยเพราะฉะนั้นวันนี้คือบางคนเข้าใจผิดเข้ามาร้านกินพริก พริกคือคิดว่าเผ็ดไม่ใช่คือที่นี่คือสุดท้ายจริงๆคือเจ้าของเนี่ยหรือหุ้นส่วนเขาทั้งสามคน crazy เรื่องสมุนไพรกับเครื่องเคียงไทย นะครับหรืออาหารไทยพูดก็ว่าได้เพราะว่าจริงๆประเด็นแรกคืออันนี้เลยที่ผมบอกตั้งแต่ตอนแรกว่าไอ้ สุดไอ้เนี่ยแตงโมกับปลาแห้งเนี่ยมันแบบมันไม่มันไม่ได้หากินกันง่ายๆแล้วเดี๋ยววันนี้มีอีกหลายอย่างที่เป็นอาหารไทยแล้วเขาบอกว่าที่เด็ดของร้านอีกอย่างที่คนสั่งเยอะมากไม่น่าเชื่อไม่ใช่ของเผ็ดนะไม่ได้ใส่พริกเลยคือไข่พะโล้เดี๋ยวไปดูกันว่าอาหารที่มาทั้งหมดประมาณ ห้าหก อย่างวันนี้เป็นอะไรกันบ้างแล้วก็อย่างที่บอกว่าชอบอันไหนไม่ชอบอันไหนเดี๋ยวคุยให้ฟังรสชาติยังไงตรงไปตรงมาเดี๋ยวลองดูครับติดตามครับ ผมสั่งเครื่องดื่มมาลองก่อนแล้วก็อันนี้คือน้ำมะตูมนะครับแล้วก็น้ำมะขาม ผมลองแล้วผมไม่อยากบอกนะครับอันนี้คือตรงไปตรงมานะ อืม อันนี้มันไม่ใช่ผงมะขามนะมันเนื้อมะขามไม่ ขึ้นนี่เลยเปรี้ยวจริงอะไรจริงส่วนตัวคุณสุภาพสตรีคุณผู้หญิงเอาไปเลยแต่ส่วนตัวผม นี่ดีกว่าน้ำมะตูมนะครับ หอมหวานชื่นใจแล้วข้อสำคัญคืออันนี้ไม่หวานแต่นี้คือ คือต้องบอกก่อนนะว่าไอ้ฝีปากของแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันอย่างผมเนี่ยผมไม่ชอบเปรี้ยวมากแต่นี้แม่ง คือ คือปกติผมเชื่อว่าเวลาคุณไปกินน้ำมะขามเนี่ยคุณก็จะมีความรู้สึกว่า ได้ความหอมนิดนึงเปรี้ยวนิดนึงแต่นี่ไม่ใช่นี่คือจัดเต็มจัดเต็มในที่นี้คือจัดเต็มกระจายคือเรารู้สึกว่าโอ้โหคือเปรี้ยวมาก แต่ก็ขอแตะนิดนึงนะเพราะเปรี้ยวจริงๆเปรี้ยวแบบเปรี้ยวขนลุก และนี้คือไม่หวานหอม อร่อย กินรู้เลยไม่ใช่ผงมาเสิร์ฟอีกหนึ่งที่อันนี้คือไข่พะโล้ บางคนบอกว่าเฮ้ยพี่บีมาร้านอาหารนะพี่บีสั่งไข่พะโล้เหรอขอโทษเด็กๆน้องนี่คือไข่พะโล้โบราณ ดูหมูสามชั้นคือแม่ง คือแต่ละชิ้นคือขอโทษนะ นี่ไม่ได้มีการเตรียมในการถ่ายทำนะคุณดูหมูสามชั้นสิ คือเดี๋ยวตอนกินนะพวกคุณอย่าน้ำลายไหลนะคือนี่แม่ง โอ้ยแล้วตะกี้ถามน้องๆที่มาดูแลบอกว่าน้องเด็กเสิร์ฟนะบอกว่าอันนี้เคี่ยวค้างคืน ทีมงานตอนนี้เริ่มมีอาการ น้ำลายไหลนะครับตามมาขออนุญาตนะครับ อุ่นเครื่องก่อนอุ่นเครื่องก่อนคืออันนี้ทนไม่ได้จริงนะครับอุ่นเครื่องก่อนครับกล้องหนึ่งกล้องสองกล้องสามรับ อืม อืม บางคนบอกว่า พี่ครับ เออหือนี่อร่อยไหมอืมร้อน นะครับคือ ละลายในปาก แล้วก็เขาเรียกอะไร texture ดีมากคือละลายในปาก มีอย่างละนะครับเหลืออีกสองอย่างแล้วก็เหลือเมี่ยงปลา อาหารมาครบแล้วเต็มหน้าจอผมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกอย่างเนื้อผัดใบยี่หร่าแตงโมนะครับเมี่ยงปลานะครับไข่พะโล้ไข่พะโล้นี่เพิ่งสั่งมันสดร้อนๆนะครับอย่างที่บอกว่าตะกี้ลองชิมไปแล้วแล้วก็อันนี้แกงรันจวนแล้วก็อันนี้ก็คือแกงเขาเรียกอะไร แกงคั่วใบชะพู ใบชะพลูปูพูดผิดพูดถูกนี่คือข้าวต้องลองก่อนคือคือต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้เป็นเวลาสองโมงสองโมงครึ่งนะครับถึงสามโมงครึ่งเวลาออกอากาศใครว่างก็แค่พุทธมณฑลสายสามอันนี้เริ่มต้นด้วยแกงคั่วใบชะพูปูคือปูที่นี่เป็นตอนๆแล้วก็มีเส้นให้มีชุดให้ ชุดนี้ไม่ได้แพงนะคือราคาไม่ไม่ได้ไร้สาระเลยราคาเพียงสี่ร้อยกว่าบาทมาแบบนี้เลยคือผมบอกว่า มาเป็นครอบครัวนะสบายขออนุญาตนะขออนุญาตขออนุญาตจริงๆไม่อนุญาตหรอกคือ ขอชิมหน่อยแล้วกัน นะครับแกงคั่ว นะครับ มาเต็มๆคำ ปกติไม่ใช่นักรีวิวอะไรดีเลยอะไรนะแต่วันนี้รู้สึกเข้มมาก คือแบบดูสิฮะ ข้นคักเข้มมาก คือ ผมว่ามันเป็นการเปิดประสบการณ์ของผมด้วยนะในการกินอาหารที่มันแบบ เข้มข้นแบบ คือกินเข้าไปแล้วแบบ เป็นตอนๆดีงามปูนี่ดีงามมากคือแบบ อันนี้ ตอนนี้มือวางอันดับหนึ่งนะครับ แกงรันจวน นะครับคือ ก็ต้องบอกก่อนว่า เริ่มมีอาการ เฮ้ยอันนี้เผ็ดนะไม่ใช่ไม่เผ็ด เผ็ดแบบแต่ไม่ได้ถึงกับฆ่ากันไปแต่คือรู้สึกเลยว่า เผ็ดอยู่ในปากอันนี้แกงรันจวน มันมีรสชาติเหมือน น้ำพริกกะปิ แน่นอนมันคือน้ำพริกกะปิที่เอามาทำแกง แล้วก็ใส่เครื่องให้เต็ม หอมเครื่องเทศคืออันนี้คือชัดเจนคือหอมมาก ที่ไม่เคยลองอันนี้เป็นอาหารไทยจริงๆนะครับอร่อยมากอีกอันหนึ่ง อันนี้เนื้อผัดนะครับ ใบยี่หร่า นะครับอันนี้คือเนื้อผัดใบยี่หร่า อันนี้นะครับ เนื้อเต็มๆอันนี้เนื้อตุ๋นอันนี้คุณเห็นชามไหมเท่ากะละมังหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท บ้านนี้แบบจัดจ้าน คือ เต็มปากจัดจ้าน ล้างปากด้วยอาหารโบราณโบราณแตงโม นะครับอันนี้เป็นแตงโมปลาแห้งนะครับ เดี๋ยวมาลองชิมกัน ขออนุญาต คนโบราณที่ฉลาดนะคือ มันมันเข้ากันนะเออ สุดท้ายไม่ท้ายสุดอันนี้ ของดีไข่พะโล้โบราณ นะครับ เดี๋ยว คือเวลาเรากินไข่พะโล้เราต้อง ผ่านะครับ นะครับ ไข่แดงเยอะ ไม่ต้องไม่ต้องสืบนะครับที่ขอโทษบ่อยๆไม่ใช่อะไรหรอกคืออย่ามาอิจฉาผมเลย นะครับ อร่อย จบนะไข่พะโล้นี่คือของโปรดเด็กๆมาสั่งได้เลยแล้วดูหมูดิ นะครับกระดุมกระดุม วันนี้แบบ ชิลมากนะครับบางอย่างอาจจะเผ็ดไปนิดนึงสำหรับผม บางคนถามว่า คำว่าเผ็ดของพี่บีคืออะไร ผมกิน ส้มตำพริกหนึ่งเม็ด อันนี้สุดท้ายนะครับอันนี้คือเมี่ยง นะครับเมี่ยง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 ปลา นะครับ ก็ต้องเนี่ยหนึ่งสองใบ ขออนุญาตนะไม่ต้องอะไรเลยปึ๊บ นะครับมะนาว นะครับตะไคร้ หัวหอม นะครับ แล้วก็กุ้งแห้ง บางคนบอกว่าทำไมใช้มือผมเชื่อว่าคุณกินอยู่ที่บ้านคุณใช้มือเพราะฉะนั้นอย่ามาว่าผมแต่นี่ขอใช้ช้อนนะครับ นะครับมะพร้าว นะครับแล้วก็ถั่ว สุดท้ายปลา ปลาก็เอาหลายๆหน่อย นะครับแล้วก็ ปึ๊บผักชีนิดนึง สุดท้ายนี่เลย น้ำราดเมี่ยง นะครับใส่เข้าไปปึ๊บ นะครับ จบ ชีวิตเศร้าไม่มีใครห่อให้ อืม อืม ไม่รู้อะไรแตกอยู่ในปาก คือ เอาว่าเนี่ยจัดเต็ม อาหารครอบครัว เต็มไปหมด เปรี้ยว หวานเค็มเผ็ด คืออันนี้เต็มปากนะครับ ได้คอมเมนต์เลยอันนี้อันนี้นะครับส่วนอันนี้คือสำหรับคนที่ทานเผ็ดแล้วก็มากันทั้งครอบครัวนะครับเนื้อตุ๋นอันนี้คือบอกเลยว่า คือวันนี้ผม happy มากเพราะอะไรไหมฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันนิ่ม มันนุ่มแล้วก็ อาหารโดยเฉพาะส่วนตัวเป็นคนชอบอาหารไทยอยู่แล้วนะครับถ้าอยากมาลิ้มลองอยากมาชิมกันบรรยากาศ แบบนี้ชิลๆพุทธมณฑลสายสามนะครับไม่ไกลนะครับ เฟซบุ๊ก ร้านอยู่ตรงนี้ไม่ใช่ร้านที่ทำเผ็ดทุกอย่างแต่ เป็นร้านที่เครื่องเทศเยอะจริงๆแล้วก็ ขึ้นชื่อว่าเจ้าของร้านเนี่ยผมว่าหรือเชฟเนี่ย น่าจะเป็นคนที่ crazy เรื่องเครื่องเทศมาก เพราะตั้งแต่ชามแรกจนชามสุดท้ายเนี่ยผมบอกเลยว่า อบอวลไปด้วยเครื่องเทศสำหรับคนที่ชอบเครื่องเทศไทยรสชาติไทยๆลองมาชิมกันดูนะครับร้านกินพริก เพื่อนๆครับจบแล้วจบอีกไม่จบจริงๆ ไอติมเอ้ยขอโทษไอศครีมเสาวรสนะครับแม่งมาเป็นดุ้นเลย อืม lady ชอบแน่ผู้หญิงต้องชอบเพราะอะไร เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวแต่ ที่ผมแปลกใจนี่ด้วยเฮ้ยร้านนี้ให้พริกเกลือมาด้วยเราพริกเกลือใส่ปุ๊บ กินไอติมเสาวรสแป๊บ อืม เค็มมันตัดเปรี้ยวนะคืออันนี้ถือว่า ของแปลกด้วยแล้วก็อร่อยด้วยเพราะว่าไอติมเนี่ยมันจะคล้ายไอติมเหมือนกับ เขาเรียกอะไร เป็นไอติมที่มีเนื้อผลไม้ค่อนข้างเต็มแล้วก็นี่นะครับจิ้มเสาวรสเข้าไปนิดนึงแต่ตามสูตรเนี่ยเขาอาจจะต้องใส่ถ้วยใส่ถ้วยแต่นี่คือสูตรผมเอง อืม ตัดเผ็ดจบเลย มีเสาวรสมีกระท้อนมีหลายอย่างแต่วันนี้อย่างที่บอกว่า ผู้ชายเปรี้ยวๆแบบผมก็ต้องจบด้วยเสาวรส ขอบคุณครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ